ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เรากำลังจะไปเกาหลี
작정은 감정 내 관심을 낚아챈 다음
นี่นะครับ
อุ้ยล่วงล่วง เซฮายกล้องหน่อย ได้อยู่กับยูทูบเบอร์เกือบล้าน sub นะคะทุกคน
I have seen that face more than a million times, like a million times. I have seen that, baby. I can treat you right and you can prove me wrong.
ซึ่งทริปนี้นะคะ เป็นทริปที่มาม่าไม่ได้ไปด้วย <laughs> ฉัน
เสียงเนี่ยน่าเกลียดมาก จริง ๆ เกาหลีอะเหมาะกับหมาม้ารู้เปล่า
เพราะอะไร
วัยรุ่นไง
กล้าพูด กล้าพูด เป็นอะไรที่กล้าพูดเนาะ ตัวเองจะแตะเลขห้าอยู่แล้วนะ
อยากไป อะอยากไป
ก็ทริปนี้นะคะ จะเป็นทริปที่จังไปกับเพื่อนๆแก๊งที่เตรียมนะคะ เป็นครั้งแรกเลยที่จังไปเที่ยวต่างประเทศกับเพื่อนนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ นั่นแหละ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเตรียมตัวก่อนไปเกาหลี ครั้งนี้ค่อนข้างเตรียมตัวเร็ว เพราะว่าไอจังอยากจะแบบ make over ใหม่หมดเลย จังอยากจะเปลี่ยนลุคทำสีผมแบบกัดสีอ่อนๆ คือจังไม่เคยทำสีอ่อนมาก่อน ปกติจังจะแบบทำเป็นแบบน้ำตาลเข้ม เพราะว่ายังมีความแบบไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้จะมาเปลี่ยนลุคกันค่ะ แล้วสิ่งที่ต้องทำก็คือมีหลายอย่าง มีต้องไปเกาะคีต้าที่เข้าประเทศ จัดกระเป๋า ไปทำเล็บ ไปทำนู่นทำนี่
ไม่มีฉันไปด้วยไม่หนุก
ฉันว่านะมันจะต้องเป็นทริปที่สนุกที่สุดที่สุด ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าการเตรียมตัวไปเกาหลีครั้งนี้ไอจังทำอะไรบ้าง อย่างแรกวันนี้เราจะไปทำสีผม เดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านทำผม อร่อย มีอูนิด้วย หวานหวานอะ อูนิอีกอัน ถึงแล้วนะคะ ร้านทำผม ไอจังยังไม่ได้บอกพี่เขาด้วยว่าจังทำสีอะไร
คุณอยากทำสีแบบไหนเหรอครับ
สีนี้ค่ะ ที่แบบ
อ๋อใช่ไหมใช่ไหมอ่าพี่แกะนะ
มีไฮไลท์ ได้เลย
แกะนะครับ
แบบประมาณนี้ก็ได้ อยากได้สีออกเทาๆ
นี่ครับถ้าเป็นอย่างในรูป
ได้ค่ะได้ สรุปเราได้สีแล้วค่ะที่เราจะทำก็ไอจังอะเคยทำไฮไลท์อยู่แล้ว เขาก็จะทำเพิ่มไป มันก็อาจจะดูแบบไล่ๆสีนิดนึง คือมันจะไม่ได้สม่ำเสมอทั้งหมด เพราะว่าไอจังเคยกัดไฮไลท์มาก่อน โอเค ก็เดี๋ยวรอดูกันตื่นเต้น
Knew from the first time I saw ya, you were not like the others.
ตอนนี้กำลังแต่งไฮไลท์นะคะ
A cool kind of melody. You rattled my cage without warning, kept it up right till the
ไปเมืองไหนนะเนี่ย
ไปโซลค่ะ
morning.
กี่วันนะครับ
หน้าเจ็ดเลยค่ะ
작정은 간단해 관심을 낚아챈다.
참 방심은 환영이에요. 팽팽한 와시 위를 당겨다가 놓으면
ตอนนี้เราทำไฮไลท์เสร็จแล้วนะคะ จะทิ้งไว้ ยี่สิบห้า นาที ก็จะทิ้งไว้นานหน่อยเพื่อให้สีมันอ่อนๆ แต่ว่าตอนนี้แสบตานิดนึงเพราะว่ามันจะแบบระเหยเข้าตา
Twenty minutes later.
ไปสระผมกัน แกะออกมาแล้วสีเป็นแบบอ่อนๆเลย
I've been waiting for this, yeah. It's been up on my mind, though it's hard to resist.
ลงสีเสร็จแล้วนะคะ อันนี้รอทั้งหมด สิบห้า นาที คือพี่เขาบอกว่ามันก็จะเป็นสีแบบคล้ายๆเดิม ลบในความเปลี่ยนลุค
แต่ว่าไอ้จังก็ชอบอะไรที่มัน basic อะทุกคน มันก็เปลี่ยนนิดหน่อยเพราะมันก็จะมีไฮไลท์ขึ้นมานะคะ
ส่วนสีพื้นผมเดิมก็จะเป็น feel แบบน้ำตาลไม่อ่อนมาก เพราะว่ามันจะได้ contrast กับไฮไลท์ที่แบบอ่อน นี่นะคะก็คือสีผมที่เราได้มาชอบมาก มันจะมีความหม่นกว่าเดิม แล้วก็มีไฮไลท์ มันจะดูแบบลูกคุณลูกใจอะชอบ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  เขาบอกว่าถ้าสระผมไปเรื่อยๆมันก็จะ fade ขึ้นนะคะ ไฮไลท์ก็จะอ่อนลง ตอนนี้กำลังหาวินอยู่นะ ไม่มีเลยอะไม่มีผ่านมาเลยอ๋อเขาไปแล้ว เอ้าวินอีกแล้วพี่คะทำไมเขาไปฝั่งนู้นนะ โอเคค่ะ อันยอง 안녕하세요 ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะอาบน้ำ คือจะง่วงมาก แล้วจังก็มีความมึนๆ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่จังจะกอบกู้ผิวตัวนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะไปเกาหลี มันต้องถ่ายรูป มันต้องนู่น มันต้องนี่ คือแบบเราก็อยากจะผิวดีเหมือนคนเกาหลีอะผิวฉ่ำๆเหมือนสาวเกาหลี เบิกตัวตัวช่วย และตัวช่วยของเราในการกอบกู้ผิวให้มันฉ่ำ glow ก็คือ ติง Lux Gluta Fruity นะคะ คือเขาเป็นครีมอาบน้ำที่ช่วยให้ผิว glow โดยที่ไม่ต้องง้อฟิลเตอร์ ถ่ายรูปออกมาผิวต้องปัง ไอจังมีทั้งหมด สาม สูตรเลย สูตรแรกนะคะคือ Hydrating Glow คือตัวนี้จะมีกลูต้าสามเท่าแล้วก็ผสานไฮยา มันจะทำให้ผิวแบบชุ่มชื้นฉ่ำ glow ตัวนี้คือกลิ่น Mixed Berry นะคะ มันก็จะให้ feeling แบบหวานๆหน่อย สูตรที่สอง Healthy Glow ตัวนี้มีกลูต้าสามเท่าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะผสาน บี เอช เอ คือมันจะทำให้ผิวแบบเนียนใสแล้วก็ glow สวย อันนี้จะเป็นกลิ่นเกรปฟรุตนะคะ คือต้องชอบมากตัวเนี้ยอาบแล้วจะ fresh จะรู้สึกว่าแบบตื่นในตอนจะชอบใช้อาบตอนเช้า และสูตรสุดท้ายคือ Peachy Glow มีกลูต้าสามเท่าเช่นเดิม แต่ว่าตัวนี้จะผสานไนอาซินามายนะคะทำให้ผิวแบบ bling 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 glow glow ซึ่งตัวนี้เป็นกลิ่นพีชไอต้องชอบมากกลิ่นมันจะเหมือนเยลลี่พีชอะ
จริงๆทั้งสามตัวคือหอมหมดเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราอยากได้ feeling ไหน ไอจังก็จะตั้งไว้สามตัววันไหนจังอยากกลิ่นเป็นอะไรจังก็ใช้ตามนั้นเลยนะคะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
มาแล้วบอกสรรพคุณไปเรียบร้อยนะคะ จะมารีวิวจากผู้ใช้จริงอย่างไอจังคนน่ารักคนนี้ เฮ้ยมันไม่มีสติว่ะ เดี๋ยวจะมาบีบเนื้อให้ดูนะคะ คือสวยมากอะชอบ มีความแบบมุกมุก ประเด็นคือหอม
ที่ชอบเลยคือมันหอมมันจะเป็นกลิ่นแบบน้ำหอมอะทุกคน
เป็นแบบ Galaxy Slime จริงๆต้องยอมรับว่าไอจังอะไม่ได้ใช้ลักซ์มาก่อนหน้านี้ แต่ไอจังอะเห็นเพราะว่ามีโฆษณาใหม่ดาวิกาจังเลยลองซื้อมา ซึ่งตัวนี้ไอจังใช้มาสักพักแล้ว แล้วมันเห็นผลจริงๆ คือเอาจริงๆป้าไอจังไม่เคยเชื่อมาก่อนว่า พวกแบบ shower cream อะสบู่อาบน้ำมันจะช่วยให้มันดีขึ้น ก่อนหน้านี้คิดว่ามันอาบแล้วมันก็ล้างอะมันไม่น่าจะช่วยตัวที่ช่วยน่าจะเป็นครีมมากกว่า แต่ตัวเนี้ยพอใช้ไปเรื่อยๆมันเห็นผลจริงๆอะ
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อนหน้านี้นะคะผิวตรงนี้ไอจังจะคล้ำแดดมากๆเลยแล้วมันจะแบบไม่สม่ำเสมอซึ่งจริงๆตอนนี้มันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้อ่ะมันหนักอะก่อนหน้านี้คือขาวดำเลยอะ
เอาจริงๆไอจังไม่มี plan หยุดใช้ตัวนี้เพราะจังรู้สึกว่าใช้เรื่อยๆผิวก็ยิ่ง glow ฉ่ำคือผิวมันปังขึ้นจริงๆอะอยากให้ทุกคนไปลองนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ไปจนกว่าผิวเราจะฉ่ำเหมือนคนเกาหลี ย้อนกลับไปเมื่อกี้ไอจังไปคอนโดพี่สาวมา
ช่วยดูหน้านิดนึง
<laughs> ไม่ว่าจะยังไงก็สวยเสมอจ้ะตอนนี้เรามาเจอพี่มะเหมี่ยวนะคะที่คอนโดแวบมาแป๊บหนึ่งคือเราอยู่ใกล้กันมากแต่เราไม่ได้เจอกันเลย <laughs> โอเคเป็นไงบ้างอะต้อง catch up
เหนื่อยอ่ะกลับมาจากอังกฤษแล้วไง
เราจะกลับไปอีกไหม
ไม่กลับอะล่ะขี้เกียจ
ยังไม่ close ยังไม่ close <laughs> คือห้องมันติดกับลิฟต์นะคะออกจากลิฟต์มาเราจะเจอห้องทันที เราจะให้พี่เหมียวพาทัวร์
ทำคนจริงเหรอ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องคุณมะเหมียว อุ๊ยเป็นระเบียบเดียว
ว่า
ไม่เห็นรกเลยเธอเธอต้องไปดูคอนโดฉันเธอเปิดอะไรเนี่ย
หนังจีน
เฮ้ยเหมือนอีกิ้วเลยอะ <laughs> เหมือนคนแก่เลยอะแต่เธอดูชอบแบบอย่างงี้เนาะกำลังภายในอะไรเงี้ยปะ
ชอบแบบบินบินอะ
เฮ้ย <laughs> ฮัลโหล กรีซน่ารักอะเฮ้ยแต่มันเป็นหนังคาเวียร์มันดูแบบไม่เลอะอะ
ตัวหนังมันหอมอ่ะ
ฮะ
หนังมันหอมมากดมดิ
อะการดมกระเป๋า
หอมปะ
ไม่มันหอมไงวะ
ไม่หอมหรอเพิ่งซื้อมาเลยนะ หอมแบบกลิ่นหนังออกจัง
มันก็คือกลิ่นหนังอะมันก็โอเคอะ
เนื้อเม็ดคาเวียร์อ้วน
เป็นไรอะ
ๆ
จบชีมะเหมี่ยวมีโยเกิร์ต freeze dry เราจะมาลองชิมเพราะว่าต้องอยากชิมมานานเห็นใน TikTok นะคะ ชิมกัน
เป็นไง
มันไม่แย่มันไม่อร่อยอ่ะ
มันเหมือนแป้งแป้งนมนมไงก็ไม่รู้อ่ะ
เออเออแป้งเออแป้งเออมันแป้งอืม
คิมมารีต็อกโบกี
อืม ก็ไม่แย่ แต่ก็ไม่ต้องซื้อหรอกจบการรีวิว
จบกันเลยเว้ย
ให้ทายอายุพี่เหมียวดีกว่า
เอาดิ
ฉันว่าเขาต้องบอกว่าแบบเธออายุแบบ
To my last twenty อ่ะเธอ
พี่เหมียวอายุยี่สิบเก้าเราต่างกันสิบเอ็ดปีคือทุกคนจะไม่เชื่อเอาจริงเผื่อจังดูแก่กว่าอีกอะ
ใช่หรอ
จริงๆแล้วเธอดูประมาณแบบปีสองอะ
อุ๊ย
พูดจริงนะเพราะว่าเธอตัวเล็ก
What a compliment
อี
What a compliment
อี เป็นแบบชิกิต้า
ขอโทษนางนางทำมืออย่างนี้จ้า
เออเฮ้ยเธอดูเหรอตื่นตื่นตื่น
เออ กูเหนื่อย หยุดเถอะจังขอร้อง หยุดป่ะ เป็นบ้า เป็นบ้าไปแล้วค่ะน้องดิฉัน
กินได้เลย เผ็ดอย่างแรกที่ต้องทำนะคะก็คือจิ้มกิมมาลิฟออกมาจากกล่องนี้ แล้วก็จุ่มลงไปในซอสทบโพกิพูดตามน้องนะคะทบโพกิแล้วก็
เฮ้ย
เอาไหม
เธอกินไปเลย
รู้ป่าเวลาฉันกินกับแม่ฉันนะแม่ฉันกินชีสไปทั้งก้อนกินหมดเลยอะแบบไม่เหลือให้ฉันอะฉันก็รู้สึกว่าแม่ฉันไม่รักฉันเหมือนเดิมอะ
อร่อยปะ
อืม
หุยหุยนัว อืมอืมยังไม่ได้กินเลย
มันมันคืออร่อยปะ
อืมอร่อย
อืม
อืมอร่อย
มันนัวเหมือนมักแบงเลยอะ
หมูวัง
โอ้ยชิจูยั่วบทปะ โรแมนติกปะ
อืม
คอมเมนต์ดู เป็นไงไฮโน้ต
เป็นบ้า อายุเป็นเพียงตัวเลขก็เอานี้ออกไปหน่อย
งั้นเธอก็แต่งแต่งงานตอนสี่สิบห้าแล้วนะ
ก็ล่าสุดใช่ปะเหมือนแบบกลับบ้านไปน้องพ่อก็บอกว่าปีนี้เท่าไหร่แล้วนะ เหมือนนางก็แบบผมถามเลยบอกว่าอ๋อยี่สิบเก้าแล้ว
อ่า เออ
แล้วพ่อบอกว่าอืมเนี่ยเนี่ยพ่อแต่งงานตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้ว
อืมอ่ะมีวันเกิด
เหมือนจะแบบ imply อะไรในใน
เออว่าหาผัวแต่งงานเถอะ
อืมแบบได้แล้วเนาะถึงเวลาแล้ว
เธอเคยบอกฉันว่าเธอจะแบบมุ่งมั่นแต่งงานให้ได้ก่อนสามสิบ
มันไม่ทันแล้วมันเหลืออีกปีเดียวมันไม่ได้แล้วแหละมันไม่ได้แล้ว
ใครอยากแต่งงานกับพี่เหมียวก็ทักไอจีมากันแล้วก็แต่งกันเลยนะก่อนสามสิบแบบมันจะได้เป็นจริง
อีกปีเดียวเหรอ
เออคุยกันทั้งแบบสองเดือนแล้วก็ขอมันเดือนที่สาม
ชอบคนรวยอ่ะ
อ่ะสเปครวยรวยทั้งมาเธอเหมือนเป็น professional แบบ beauty blogger อะ อันนี้คืออะไรแค่จะถ่าย TikTok เนาะมันต้องแบบ prop ยิ่งใหญ่อะไรขนาดเนี้ย เอาไหมเอาไหม โอ๊ย
เฮ้ยขอ จัง
เธอได้น่ารัก The answer I'm feeling lonely I now with your man เอ้ยลองลองทำฉบับแอบแอบแบบตลกมีไหม
ยังไง
แบบ
อ่ะอืมตอแหลมากมันไม่ใช่ไม่ใช่ตลกมันจะตอแหล
ตอนแรกนะ
เด็กเตรียม
TikTok ถ้าคุณอยากจะ mass นะคะให้แฮชแท็กเด็กเตรียม <laughs> แฮชแท็กถูก
เบื่อช่วยดูหน้าตัวเองนิดนึงเนาะ
จัง เป็นอะไร เจนี่ปลอมมาก bye bye ตอนนี้เรามาถ่ายรูปทำขี้ตา แล้วเราก็อยู่กับเอ็มกับไอเซ นี่ไงถ่ายภาพด่วน เอ่อ ถ่ายภาพพื้นหลังขาวค่ะ ข้างใน โอเคค่ะ อู้อ๋อ คือถ่ายตรงนี้เลย ตื่นเต้นกับทริปเกาหลีแล้วไหมเอาใหม่ ตื่นเต้นกับทริปเกาหลีแล้วไหม
เอาจริงว่าถ้าเกิดไปได้ก็อยากไปพรุ่งนี้แล้วเอาจริงไม่อยากอยู่ไทยละ
เออ
ลุ้นว่า K-ETA จะผ่านไหมไม่ผ่านก็ไม่ได้ไปแค่นั้นแหละ
เออใช่ เออ ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเหมือนทำเร็วขึ้นบ้างก็คือรอแค่แบบหนึ่งคืนก็ได้
ห้าวันปะอ้าว
อ้าว
คุยกันก่อนไหมคุยกันก่อนไหม
เก๋แต่โอ้ย
นี่นะครับ <laughs> นี่นะครับไอ้ตังยูทูบเบอร์
อ๋อต้องเปิดหน้ามา
เออ อุ้ย
เอาเลยไม่เราดีกว่าไม่ผ่านนะ
ต่างหูด้วย
ตั้งหูด้วยเหรอ
จุดจุด
ขอผิดโกโก้โจ
กูเส้นตื่นมา
เอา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 
อุ้ยล่วงล่วง
เฮ้ย หายจริง
เออเดี๋ยวค่อยหาเดี๋ยว
ฮะ
แป้งหายอ่ะเดี๋ยวค่อยหาแต่ก็ไม่แย่ป่ะถ้าแป้ง
ค่อยหา
ไม่แย่เว้ย สวยสวยสวยไม่โกหกมึงอย่าขำสิ เออ
ไปละ นู่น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 ไปเอาของไปเอาของ
So handsome so cool หล่อสะบัดเลยว่ะ หล่อสะบัดอ่ะ ไหนไหนรูปมึงเอามาดู
มันดูแย่ว่ะ
ไม่ต้องเอามาดูเอามาดูเอามาดูไหน
มันดูแย่
โอเค
มันดูแย่
โอเคเลยแย่ตรงไหน
เฮ้ย
เออมันดูแย่
ตัวจริงแย่กว่าอีกนะจริงๆ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ คือหน้าไม่ได้สวยมากแต่ผิวดูแบบฉ่ำ glow อะเอ้ยผิวดีใช่ปะ
ผิวฉ่ำ glow เออผิวมันดู glow
แต่หัวเหมือนใส่หมวกกันน็อกเลยอะมันแบบ
กูเพิ่งรู้
มันเรียบอะ แล้วตอนนี้เราก็มาต่อที่ตีแบดจ้า บอกว่ารุ่นพี่เขายังตีกันอยู่เลยแบบ อุ้ยซีนใหญ่มากมิกกี้ ฮัลโหล ลง vlog นะ ฮะฮะลง
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
I gave a second chance to Cupid.
When we wake, hear the birds and see the sun.
ฮัลโหลมึง
Side by side, our fears are done.
อันที่เขาบอ กว่าอ๋อ แต่ว่าสุดท้ายต้อง crop ใช่
Oh, the good times just begun.
วันนี้เรามาทำเล็บ คืออันนี้คือเล็บอันเก่านะคะ คือชอบมากเหมือนกัน แต่ว่ามันประมาณเดือนกว่าละ แล้วก็มันขึ้นมาเยอะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยน ซึ่ง reference ของไอจังก็คือเป็นแบบธีม summer หน่อยๆ สีสี อยากได้สีสีเพราะคราวที่แล้วเป็นแบบ plain เดี๋ยวแปะ ref ขึ้นตรงนี้ สรุปคือจังทำลายนั้นไม่ทันนะคะ ก็เลยเป็นอย่างนี้แทนเพราะว่ามันง่ายกว่า แต่คือน่ารักมาก เป็นแบบสีพาสเทลนะคะ เป็น rainbow สองฝั่งไอ้จังจะแบบสลับไม่เหมือนกัน Morning โอเค plan ของวันนี้จังก็จะไปงานอีเวนต์แล้วก็กลับมาแพ็คกระเป๋าตอนเย็นนะคะแล้วคือจังอยากอวยความดีงามของลักซ์มากเพราะว่ากลิ่นตอนเนี้ยยังหอมติดทนอยู่เลย คือเมื่อคืนไอจังก็ใช้อาบนะคะ แล้วคือก่อนนอนอาบเสร็จก็คือหอม แต่ว่าตื่นเช้ามากลิ่นยังอยู่อ่ะ คือชอบเพราะว่าตอนเช้าเป็นคนไม่อาบน้ำเป็นคนไม่อาบน้ำตอนเช้านะคะ เพราะว่า เราสะอาดเราอาบทำไม get ไหม get ปะมันเป็นเรื่องปกติแล้วพอกลิ่นติดทนแล้วก็รู้สึกว่าเราอาบน้ำอยู่ตลอดเวลากลายเป็นคนสะอาดขึ้นมาทันที แนะนำจริงๆสำหรับ Lux Gluta Fruity นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่หอมอะแต่ว่ามันทำให้ผิว glow กระจ่างใสขึ้นด้วย ก็เดี๋ยวอาจารย์จะทิ้งลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ที่ description box นะคะ อย่าลืมไปซื้อกัน จะบอกว่าราคาถูกมาก แล้วก็คุณภาพดี กลิ่นหอม จะมีอะไร perfect กว่านี้ไหมคะ <laughs> Hard sell วะแต่ว่าดีจริงๆค่ะ confirm
บนโต๊ะเต็มเลยเนี่ยเอามาโบก อ่าอาจารย์หมายถึงดอกไม้แน่ๆเลยครับผม
พี่เกรซ say hi หน่อย
ไม่ได้นะนี่คุณเขาครับผมจริงมันมีข้อมูลเยอะว่ามันทำลายผิวซึ่งก็จริงแต่เราลืมลืมไปเลยว่ามันมีแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เองนะกินกินอาณาบริเวณสักสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำตู้มามาคุม ตัว
Say hi กล้องหน่อย
ซึ่งไม่มีใครพบแน่นอน
ได้อยู่กับยูทูบเบอร์เกือบล้าน sub นะคะทุกคน
กันแดดก็จะมีบทบาท
บ้า
ส่วนใหญ่ก็
ตอนน้องลงอะพี่อาจจะสองล้าน
เออ
ถ้าถ้าใครรู้จัก
อย่าทำกันอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้
บ้าบอปลาย
จะมีแบบ
แรงมากอะไรไป
ปี ปลายปีหน้าลงคลิปเนี้ยปลายปีหน้า
คือเรามันถือร่มลำบากไม่มีอะไร
เออเป็น
ก็จะไม่เห็นหน้าตาแบบนี้
ก็คิดว่าทำได้ทุกวิธีเท่าที่ทำได้
เออใช่หน้าเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกซีซั่นก็
อันนี้คือ
ถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของกันแดดค่ะอาจจะมีคำถามนะคะอย่างแรกก็ต่อมาก็คือในเรื่องของ
มิติใหม่เติมหน้าในงานเลยทำไม่ได้นะคะถ้าไม่ใช่เกรซมณีรัตน์
texture
มาแพ็คของกันค่ะทุกคน อาจารย์จะเอาวันนี้ไปด้วย